หลากหลายคำกล่าวหลากหลายมุมมองที่เราล้วนมองฮีโร่แตกต่างกันไปนะคะ และแน่นอนค่ะฮีโร่ของเราในวันนี้ก็มีชีวิตที่โด่งดังจนฮอลลีวูดนำมาทำเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียว และฮีโร่ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็คือ John Nash นักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ และเป็นบิดาแห่งเกม เจ้าของรางวัลโนเบลในปี 1994 ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาคือผู้ที่ต้องเผชิญกับอาการป่วยเหมือนฝัน และก็บอกได้เลยว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนค่ะ จอห์นฟอร์บ แนช จูเนียร์หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ John Nash นะคะ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันที่สร้างผลงานต่อโลกมากมาย โดยเขาได้คิดค้นทฤษฎีดุลยภาพ ซึ่งสำคัญกับเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ ก็คือมีผลต่อการค้าและการทหาร โดยเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติอย่างมากเลยนะคะ รวมไปถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านธุรกิจ การเจรจาต่อรอง การทหาร การเมือง กฎหมาย การร่วมทุน การดำเนินชีวิตประจำวัน ศาสนา การเมืองระหว่างประเทศอย่างมีประโยชน์ค่ะ แนชเกิดวันที่ 13 มิถุนายน ปี 1928 นะคะ เขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างอัจฉริยะในเมืองบลูฟิลด์ค่ะ มลรัฐเวอร์จิเนียนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าห้องเรียนเลย ไม่ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์ในวิธีของคนอื่นๆ เพราะว่าเขาถือว่าห้องเรียนเป็นกรอบความคิด เขาชอบค้นคว้าและก็คิดค้นด้วยตัวเองเสมอค่ะ แนชใช้เวลาส่วนใหญ่ในการคิดหาคำตอบด้วยตัวเอง ทฤษฎีเกมของเขาเนี่ยก็มาจากการคิดค้นส่วนตัวของเขาด้วยเช่นกันนะคะ แนชก็คือเป็นนักศึกษาปริญญาเอกสาขาวิชาคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยพรินสตันนะคะ และเรียนจบได้อย่างรวดเร็วด้วยอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น และวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเกี่ยวกับทฤษฎีเกมของเขาก็มีความหนาเพียง 27 หน้าค่ะ ซึ่งงานนี้เองนะคะก็เป็นงานที่ทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลในปี 1994 ค่ะ และหลังจากที่จบปริญญาเอกแล้วนะคะ แนชก็ได้ทำงานที่แลนด์ หน่วยงานที่ได้ทำหน้าที่การคิดค้นวิจัยเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ที่นักวิชาการสาขาต่างๆใฝ่ฝันค่ะ จุดพลิกผันในชีวิตของแนชเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาอายุ 30 ปี เขามีอาการป่วยทางจิต หรือเป็นโรคที่เรียกว่าสคิโซฟีเนียนะคะ เป็นโรคที่มีความผิดปกติของบุคลิกภาพค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็จะมีความผิดปกติด้านการรับรู้ที่มีลักษณะเฉพาะ เขาเริ่มที่จะเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว เห็นภาพต่างๆได้ มีลักษณะเหมือนหลับอยู่ แล้วก็กำลังฝันยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ สาเหตุของโรคก็คือยากที่จะทราบได้เหมือนกัน แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากความเชื่ออย่างมุ่งมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนมีเหตุผลนะคะ ซึ่งความเชื่อเนี้ยเป็นต้นกำเนิดของทฤษฎีเกมของแนชค่ะ ซึ่งความพยายามที่จะแสวงหาเหตุผลและคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้แนชหลุดไปสู่โลกของความฝันเป็นเวลานานกว่า 30 ปีเลยค่ะ แต่เมื่ออาการของแนชเริ่มดีขึ้นค่ะ เขาได้เริ่มตื่นจากฝันเมื่อตอนอายุประมาณ 60 ปีนะคะ และภายหลังจากนั้นอีก 6 ปีเนี่ย ข่าวดีก็คือเขาได้มีรางวัลและก็เกียรติยศเนี่ยมาถึงเมื่อเขาได้รับโทรศัพท์จากสต็อกโฮล์มในตอนเช้าว่าเขานั้นได้รับรางวัลโนเบลในปี 1994 ค่ะ รางวัลโนเบลนี้นะคะก็มาจากทฤษฎีเกมที่เขาคิดค้นขึ้นนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะบอกว่า Nash อยู่ในโลกแห่งความฝันกว่าครึ่งชีวิต แต่ว่าก่อนที่จะตื่นเนี่ยราวกับว่าถูกปลุกขึ้นมาเพื่อรับรางวัลเลยนะคะ ค่ะและสำหรับสิ่งที่ Nash ได้ทิ้งไว้ให้โลกก็คือสิ่งที่เรียกว่า Nash Equilibrium นะคะหรือว่า NE ดุลยภาพ Nash นะคะซึ่งช่วยให้เข้าใจเรื่องของการหาผลประโยชน์ร่วมจากการแข่งขันระหว่างบุคคล ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์กับโลกจริงในด้านต่างๆได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะหมากรุกค่ะ ฟุตบอล บาสเกตบอล และอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งในเนื้อหาสาระก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเรื่องของการแข่งขันด้านธุรกิจ การต่อรอง สงคราม การเมือง เพื่อให้ได้ชัยชนะมาค่ะ และตัวอย่างของ game theory ที่รู้จักกันมากที่สุดนะคะ ก็คือ Prisoner Dilemma นะคะ ซึ่งกล่าวถึงนักโทษ2คนที่เผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากโดยไม่สามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้ค่ะเมื่อเขาถูกจับแต่ละคนก็จะมีทางเลือก2ทางก็คือสารภาพหรือว่านิ่งเฉยนะคะ ผู้จับก็จะเสนอให้ผลตอบแทนคือถ้าสารภาพและให้การปรักปรำอีกฝ่ายก็จะถูกปล่อยตัวและลงโทษเพื่อนติดคุก10ปีอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทฤษฎีเกมของ Nash มีอิทธิพลอย่างมากในปัจจุบันในสาขาวิชาต่างๆมากมายนะคะ เช่นสาขาวิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่ทฤษฎีเกมถูกใช้ในการสร้างเกมคอมพิวเตอร์ค่ะเช่นเกมหมากรุกในสาขาคณิตศาสตร์ที่ทฤษฎีเกมได้กลายเป็นแขนงวิชาใหม่ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในสาขาสังคมศาสตร์ที่ทฤษฎีเกมถูกนำไปใช้เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆทางสังคม และการเกิดของสังคมในสาขาชีววิทยาทฤษฎีด้วยค่ะ เกมของ Nash ก็ถูกนำเอาไปใช้ในการอธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ เช่นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันและพฤติกรรมของสัตว์ที่อยู่ร่วมกันเป็นฝูง ทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ทำให้เกิดผลลัพธ์แบบได้กันทุกฝ่ายหรือว่า win-win นะคะ ซึ่งไปหักล้างกับทฤษฎีของอดัม สมิธที่บอกว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาจากการที่แต่ละคนทำดีที่สุดเพื่อตัวเองเขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาจากการที่ทุกคนในกลุ่มทำดีที่สุดเพื่อตัวเองและเพื่อกลุ่มค่ะ ในทางเศรษฐศาสตร์ทฤษฎีเกมถูกใช้ในการอธิบายตลาดที่มีผู้ขายน้อยรายและการค้าระหว่างประเทศด้วยนะคะ และระหว่างในปี 1980 เศรษฐกิจของสหรัฐค่อนข้างที่จะตกต่ำ แล้วก็เกิดปัญหาภาวะความขัดแย้งด้านของแรงงานอย่างรุนแรงเลยค่ะ ระหว่างเกษตรกรในประเทศกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไปลงทุนด้านการเกษตรในละตินนะคะ และนำผลผลิตกลับมาทุ่มใส่ตลาดในสหรัฐ รัฐบาลก็เลยพบทางตันหาทางออกไม่ได้ค่ะ ซึ่งทฤษฎีเกมของ Nash เนี่ยก็ถูกทิ้งนานถึง 30 ปีนะคะ ในช่วงระยะเวลาปี 1951 ถึง 1980 แต่ก็ได้ถูกรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนำมาปัดฝุ่นใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งจนประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเมืองสหรัฐไปได้พร้อมๆกันเลยค่ะ นอกจากนั้นปัญหาสงครามเย็นระหว่างสหรัฐ รัสเซีย จีน ก็เชื่อกันว่าความสำเร็จเนี่ยล้วนมาจากทฤษฎีเกมของ Nash ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลยส่งผลให้เศรษฐกิจโลกขยายตัวมากขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันทฤษฎีเกมของ Nash ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในด้านของเศรษฐกิจ การเมืองทั้งภายในและระหว่างประเทศด้วยนะคะ รวมถึงการใช้ในการแข่งขันธุรกิจต่างๆ และเป็นที่เชื่อกันว่าทฤษฎีเกมอาจจะทวีความสำคัญมากขึ้น จนสามารถทดแทนเศรษฐศาสตร์จุลภาคแบบเก่าๆได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 2015 ที่ผ่านมานะคะ บิดาเกมของเราก็ได้จากไปด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ และแน่นอนค่ะ แม้ว่าฮีโร่ของเราจะจากไป แต่สิ่งที่เขาสร้างยังคงอยู่กับเราเสมอ ซึ่งได้ถูกต่อยอดและพัฒนาเพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เพราะถึงแม้ว่า Nash จะมีพฤติกรรมแปลกๆมากมายนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็มาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ปราศจากสิ่งปรุงแต่งใดๆ และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครเลยนะคะ เหมือนกับชื่อหนังสือค่ะ A Beautiful Mind หรือว่าชื่อไทยก็คือผู้ชายหลายมิติค่ะ ที่ได้ถ่ายทอดชีวิตของ Nash ก่อนที่จะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งนำแสดงโดยรัสเซล โครว์ค่ะ ที่สำคัญได้คว้ารางวัล 4 ออสการ์มาครอง กับฮีโร่คนนี้ค่ะ ฮีโร่ผู้เปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยตัวเลขของเขาไปตลอดกาลค่ะ